ผมไม่ได้คิดไปเองนะ ไม่ได้คิดไปเองเชื่อดี มีเวลาก็เข้ามาดูไลฟ์ค่ะ กระรอกเผือกเข้ามาในดงเหล็กยังไงคะแปลกจัง เมื่อคืนนี้เขาเจองูด้วย นายยอดขวัญใจสื่อมวลชนจริงเลยครับใช่ไหมเป็นขวัญใจของทุกคนเลยได้ไหมครับนี่นะ อ้อนเหมือนพระเอกลิเกเลยอ่ะอ้อนเหมือนพระเอกลิเกเลย อยากอ้อนเหมือนพระเอกลิเกเลยได้ไหม อยากอ้อนให้เหมือนพระเอกลิเกว่า นะ อ้อนให้เหมือนพระเอกลิเก <laughs> เหลืออีกกี่เคสครับ ยังเป็นทางการเขาบอกว่าเหลืออีก11เคสครับ ถ้ายอดหน้าตาหล่อใจก็หล่อนั่นน่ะดีนั่นน่ะดีนั่นน่ะดี <laughs> เมื่อเช้าท่านผู้ว่า เจอกระรอกเผือกท่านผู้ว่าไลฟ์สดเจอกระรอกเผือกใช่ไหม เมื่อคืนเจองูครับเมื่อคืนที่โซนดีเนี่ยเจองู2ตัวครับงูเหลือม2ตัว แปลกมากเลยนะครับเมื่อคืนเจองู2ตัว เนี่ยตรงโซนดีด้านในเนี่ยเจองูเหลือม2ตัวตรงโซนดี
210131625สวัสดิ์38ภายในเคหะตำรวจครับตรวจสอบผู้ป่วย
เหนื่อยไหมนะยอดพี่บุกสวัสดีนะครับไม่เหนื่อยเลยครับ กระรอกชี้โพรงให้พบ3ร่างบอกวันนี้กระรอกชี้โพรงให้พบ3รอบ ปกติเราจะชี้โพรงให้กระรอกนะวันนี้กระรอกมาชี้โพรงให้พบ3ร่าง งูเจ้าที่ใหม่ไม่รู้เหมือนกันมันจริงๆถ้างูเจ้าที่ก็คือคำโบราณงูเจ้าที่ก็คือตรงที่ตรงนั้นเขาอยู่อะครับมันก็เป็นโบราณอะนะ งูคือตรงนั้นคืองูเขาอยู่ก็เลยกลายเป็นงูคำพูดก็เลยบอกเป็นงูเจ้าที่ ซึ่งจริงๆคือ ก็งูเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมั้งนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ โบราณเขาบอกอย่างนั้นใช่ไหม เอาเป็นงูเจ้าที่จริงๆก็คืองูเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ หนูขับรถผ่านทุกวันเลยค่ะพี่ๆทำงานกันได้ไวนะคะหนูเอาใจช่วยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะ ตรงนี้ก็เป็นโซน A เป็นภาพหลายๆนะพักผ่อนเยอะๆนะครับต้องขับรถ ไปกลับใช่ ก็ใกล้ๆถึงบ้านเนี่ยผมจะง่วงทุกวันเลย พอใกล้ๆถึงบ้านเนี่ยต้องเปิดหมวกกันน็อกออกเพราะว่า โอ้โหมันง่วง อาการขับมอเตอร์ไซค์หลับในเนี่ยผมเพิ่งเคยเป็นตอนก็คือเหตุการณ์นี้เลยเนี่ยตอนงานนี้เลย ผมต้อง พอไปถึงบางนาตราดกม10กว่าเนี่ย ตอนถึงบางนาตราดแถวกม6เนี่ยผมก็เริ่มง่วงแล้ว ง่วงต้องเปิดหมวกกันน็อกขึ้นนะเปิดหมวกกันน็อกขึ้นเพราะว่า มันง่วง <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ง่วงอ่ะลองนึกดูเองแล้วกันนะ มันง่วงจากการ นอนน้อยจากการมันเพลียครับ เพลียแดดเพลียอะไรสิ่งหลายอย่างนะแต่ว่าคือหัวใจ มันเฝ้าอยู่ที่นี่ไง หัวใจมันเฝ้าอยู่ที่นี่มันเฝ้าอยู่มัน ไกลด้วยนะ ไกลด้วย นอนเต็นท์ปลอดภัยกว่าจริงๆนอนเต็นท์น่ะมันนอนได้เลยครับแอร์เย็นด้วยเพราะว่าพี่กันก็ติดแอร์ให้ แต่ว่า นอนแล้ว มันไม่สะดวกเรื่องที่ผมต้องอาบน้ำอะไรเงี้ยนะแล้วเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย เข้าห้องน้ำแปลกที่เนี่ยโอ้โหยากเลยแล้วเราจะไม่ถ่ายมันเรื่องใหญ่ไง นะครับนะเรื่องใหญ่นะ ห้องน้ำเนี่ยถ้าแปลกที่เนี่ยมันโอ้โหเป็นคนที่ห้องน้ำแปลกที่ที่เรื่องใหญ่ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นอะไรก็กลับบ้านนอนบ้านดีกว่า ขอให้นายยอดขับรถปลอดภัยนะครับขอบพระคุณครับ ผม บอกกับทุกคนเลยว่าผมจะไม่เป็นอะไรเพราะว่า เขาไม่ให้เป็นอ่ะเป็นไม่ได้นะครับ เห็นเจ้าหน้าที่เจอนกฮูกเจอนกแสกบินมาด้วย ไหมเห็นแวบๆในคลิปมีเยอะแยะนะ คือเมื่อคืนเจองูเหลือม2 ตัว นะ ในตึกเขาให้เข้าไหมครับในตึกเหรอ ในตึกบนตึกมีแต่ทีม sniper ครับร่วมกันอยู่จัดทีม sniper ขึ้นทุกคืน ผมก็พยายามสลับขึ้นไป 2-3 วันขึ้นไปทีหนึ่งครับ ยอดส่งคุณวันแล้วกันจริงๆเราจะเอารถพยาบาลไปส่งให้ แล้วบอกว่าเดี๋ยวไปรับไม่ต้องกลัว วันบอกไม่สะดวกครับวันจะขับมอเตอร์ไซค์กลับเองเหมือนกัน วันก็อยู่ใกล้ๆผมนะ วันนะอยู่แถวเมกาวันอยู่ใกล้กว่าผมหน่อยหนึ่งคือผมอยู่ไกลกว่าอีกหน่อย ผมอยู่บางปู บางปูก็คือเลยเมกะบางนาวันอยู่เมกะบางนาอยู่แถวเมกะบางนาแถวบางแก้ว ผมอยู่บางปูครับเลยไปอีกหน่อย ไกลกว่าอีกนิดนะเลยไปอีกหน่อยไกลกว่าอีกนิด เลยไปอีกหน่อยหนึ่งไกลกว่าอีกนิด เป็นห่วงก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้เป็นโซนซี โซนซีชาลีนะที่คนเห็นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวสลับให้ไปดูโซน A ด้วยใครอยากดูโซนไหนบอกนะ ไม่หน่อยนะครับก็เยอะอยู่ พรุ่งนี้แกก็มาช่วยอีกหัวใจเกินพัน พรุ่งนี้วันจริงๆวันนี้วันปวดแผลแล้วผมรู้ เมื่อเย็นเนี่ยที่เห็นหน้าเนี่ยผมรู้เลยว่าวันปวดแผลแล้วนะครับเพราะว่า ตอนเย็นนะผมเจอตอนที่กลับมาจากที่ น้องเขาไปรับตอนที่น้องเขาไปรับมาจากโรงพยาบาลนะ ผมถามวัน จะพักไหมจะกลับบ้านไหมหรือจะทำงานต่อวันทำหน้าเหย่เลย วันบอกวันทำหน้าเหย่ผมรู้เลยว่า วันไม่ไหวนะวันไม่ไหวผมรู้เลย เราก็เลยกลับไปพักเถอะล้อเล่นกลับไปพักเถอะ อยากให้นายยอดขึ้นไปไลฟ์บนอาคารลานจอดรถบ้างจริงๆบนนู้นเขาไม่ให้ไลฟ์นะครับ บนนู้นนะมันเป็น hot zone คนที่ขึ้นไปไลฟ์นี่คือ แอบไลฟ์ทั้งนั้นนะครับบนนู้นมันเป็น hot zone มันเป็นพื้นที่ hot zone ภายในจุด area ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็น hot zone หรือ red zone หรือ hot zone น่ะ ในปกติเนี่ยเขาจะไม่ให้ไลฟ์ ถ้าคนทั่วไปเนี่ยพนักงานหรืออะไรทั่วไปเขาไม่ให้ไลฟ์ แต่ผู้ว่าเนี่ย ยกให้ผู้ว่าท่านคนหนึ่งเป็นคนไลฟ์อัปเดตสถานการณ์นะผู้ว่าหนึ่งคน แต่ตัวผมเองเนี่ย หัวหน้า หน่วยเนี่ยเขาจะให้ผมไลฟ์ แต่ผมอะ ไม่ไลฟ์ผมขอถ่ายเป็นคลิปผมบอกว่าไม่ผมไม่ไลฟ์แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมไม่อยาก เป็นตัวอย่างเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเอาผมมาอ้างว่า ทำไมพี่ยอดไลฟ์ได้ผมก็เลยไม่ถือถ้าเป็นคนอื่นเขาไลฟ์อยู่แล้ว จริงๆถ้าผมไลฟ์อะก็ผมบอกได้เลยว่าผมไลฟ์ของผมเนี่ยจะไม่น่าเกลียดจะไม่มีเห็นร่างผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ถ้าผมไลฟ์เนี่ยผมจะไลฟ์อธิบาย
ได้ถูก
ขั้นตอนการทำงานไลฟ์อะไรแต่ว่าผมรู้ตัวดีว่าผมไลฟ์อะ
ที่มีรถเป็น วัดรถ
ไลฟ์จะไลฟ์คุณภาพไลฟ์เป็นคุณภาพถ้าไลฟ์ข้างในอะไรนะจะไม่เล่นจะไม่อะไรด้วยแต่ว่า
เด็ก ป่วย
ผมบอกกับหัวหน้าไปว่า
แก้ไขเป็นเหตุ
หัวหน้าครับผมขอไม่ไลฟ์แล้วกันนะเพราะว่าขี้เกียจตอบคำถามเดี๋ยวจะมีคนมาถามว่าทำไมพี่ยอดไลฟ์ได้อะไรอย่างเงี้ยคือบางคนไม่เข้าใจต้องมานั่งอธิบายกัน คนหนึ่งก็มานั่งอธิบายหน่อยสองคนก็อธิบายสองครั้งสามคนอธิบายสามครั้ง นี่คนเป็นร้อยคนผมก็คงต้องอธิบาย100 ครั้งน่าเบื่อนะก็เลยตัดปัญหานั้นดีกว่านะครับ ผมก็เลยไม่ไลฟ์ผมก็เลยบอกหัวหน้าไปว่าผมขอให้ในนี้ให้เป็นหัวหน้าไลฟ์คนเดียวแล้วกัน ส่วนคนที่ไปแอบไลฟ์เนี่ย เขาก็ไปแอบไลฟ์กันอยู่เรื่อยนะผมเห็นกลางคืนผมก็เห็นมีคนไปแอบไลฟ์ไปอะไรอยู่เรื่อยเลย นะครับ ซึ่งพยายามอธิบายอย่างนี้นะครับ
522ป่วยหญิงรายแจ้งบริสุทธิ์ตัวจากใจแอร์ครับขอแอดวานซ์ ก็เป็นสีน้องกันแท้
ตอนนี้ ใกล้จบภารกิจแล้วสินะใช่ครับผม เหลือไม่ถึง10 รายแล้วครับผู้ที่สูญหายเหลือไม่ถึง10 รายแล้ว ผู้ที่สูญหายเหลือไม่ถึง10 รายแล้วครับตอนนี้ ในภาพตอนนี้ที่โซนอัปเดตหน่อยเข้ามาใหม่อ้าวใครเพิ่งเข้ามานะครับกดถูกใจกดติดตามไว้ก่อน ใครที่เพิ่งเข้ามากดถูกใจกดติดตามส่งข้อความทักทายเพื่อนๆ สวัสดีกันเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ก่อนนะครับนะใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกดแชร์กดถูกใจ กดอะไรก็ได้ที่มีกดกันหน่อยนะครับ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ นะสร้างไมตรีแก่กันสวัสดีนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีนะครับ วันนี้คืนวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2568 เดือนร้อนอีกเดือนหนึ่งนะครับเดือนร้อนเข้า ปลายร้อนเขาเรียกว่าปลายร้อนต้นหนาวใช่ไหมต้นฝน ปลายร้อนต้นฝนนะครับวันนี้ 2 พฤษภาคมนะครับเมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะครับทีมปฏิบัติการสามารถค้นพบ ผู้ที่สูญหายเพิ่ม ออกมาได้อีก3รายนะครับจากโซนซีชาลี ออกมาจากโซนซีชาลีต่อเนื่องติดกันนะครับ3ราย พบเพิ่มตรงโซนซีชาลีอีก3ราย เพราะฉะนั้นตัวเลข อย่างไม่เป็นทางการนะครับตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการคือยอดผู้สูญหายลดลงนะครับ นับออกนะครับนับ ออกอีก3ราย นะตัวเลขอย่างเป็นทางการ กรุงเทพมหานครประกาศ11ใช่ไหม11ลบออกอีก3อย่างไม่เป็นทางการ11ลบ3เหลือเท่าไหร่8แต่ผมบอกตรงว่า เราได้ออกไปมากกว่านั้นแล้วมันมีชิ้นเนื้อมีอะไรที่ เราบอกได้เลยว่ามากกว่านั้นแต่คือทางนิติเวชยังชันสูตรไม่เสร็จ มีร่างด้วยนะครับร่างที่ออกไปมากกว่านั้นแต่ว่านิติเวชยังชันสูตรไม่เสร็จรอวันพรุ่งนี้อัปเดต 6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้นะ ตอนนี้ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่า เอาส่วนตัวผมคนเดียวนะเอาของผมคนเดียวผมบอกว่า เหลือ5ร่าง5ร่าง เพราะฉะนั้นผมพูดเอาไว้ ตรงนี้นะผมพูดไว้ตรงนี้ก็คือ 3 ทุ่มตอนนี้ 3 ทุ่ม 42 นาทีทุกคนจับตากับผมไปเลยนะครับว่านายยอดเขาบอกว่าเหลืออีก5ร่างเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปพอพบปั๊บเราจะมานับ1กันนะ หรือว่านับ5นับ5ก็ได้5 4 3 2 1เรามานับเขาดาวกันก็ได้ สำหรับผมบอกว่าเหลืออีก5ร่างนะครับ ใน ตัวเลขอย่างเป็นทางการเขาบอกว่าเหลืออีก11นะครับ ตอนนี้นะครับเราลงไปชั้นใต้ดินแล้วเราลงไปชั้นใต้ดิน ซึ่งชั้นใต้ดินเนี่ย เจาะลงไปในชั้นใต้ดิน ลึกลงไปตอนนี้ก็ประมาณ ลึกลงไปประมาณ3 เมตรแล้ว นะ ลึกลงไปในชั้นใต้ดินประมาณ3 เมตรเพราะฉะนั้นก็3 เมตรก็ ตีซะเมตรเกือบเมตรละชั้นเมตรหนึ่งอะ เมตรกว่าๆคือชั้นหนึ่งนะเมตรกว่าๆคือชั้นหนึ่ง ผมเดาว่า5 ชั้นที่ลงไปอยู่ชั้นใต้ดินนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา เจาะลงไป3 เมตรก็เป็นชั้น5ชั้น4ชั้น3ประมาณชั้น3ชั้น4แล้วครับตอนนี้ที่เราลงไป ในชั้นใต้ดินนะเราเจอพื้นของชั้น3ชั้น4แล้ว นะครับประมาณชั้น3หรือชั้น4แล้วครับ เป็นพื้นของชั้น3หรือชั้น4นะครับ เสียดายผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาไม่งั้นผมจะไม่ทำให้ กล้องมันวูบวาบเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก่อนผมจะเอาเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมเอาตัวจับโทรศัพท์อีกตัวหนึ่งมาผมจะได้ ขึ้นไลฟ์ทาง YouTube ด้วยได้นะ เนี่ยขึ้นไลฟ์ทาง YouTube ให้ทุกคนได้จะได้ไม่เวียนหัว นะครับ อันนี้เป็นที่นอนนะนี่ที่นอน เป็น staging area อีกจุดหนึ่งของโซนดีเดลต้า ตรงนี้เป็นที่พักของทีมสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน ผมหาช่องพี่ยอดเพิ่งเจอครับผมก็เพิ่งไลฟ์เนี่ยแหละครับ <laughs> ผมเพิ่งไลฟ์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหาพรุ่งนี้ผมเอาตัวจับโทรศัพท์ไปอีกอันหนึ่ง นะผมจะได้ให้ทุกคนได้ไม่เวียนหัวได้นะ วันนี้วูบวาบไปนิดนึงนะภาพอาจจะวูบวาบไปหน่อยนึงนะครับ ขาตั้งกล้องผมพังด้วย ผมไปดูมาแล้ว 2,500 บาทขาตั้งกล้องตัวนี้ตัวใหม่นะ เดี๋ยวผมหยอดกระปุกก้อน เดี๋ยวเสร็จงานก่อนวันตอนภารกิจนี้ใช้อันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวหลังภารกิจนี้ก่อนผมจะ ยอดกระปุกก่อนเดี๋ยวยอดกระปุกก่อนนะ
ลูกแค่ชายแปดตัวละครนักกีฬาพิบาพระนคร2145
เหลือกี่เคสครับ อย่างเป็นทางการเหลือ11ครับอย่างไม่เป็นทางการจากนคร45เหลืออีก5ครับ <laughs> คนหลายคนคงจะงงนะเพิ่งเข้ามาอะไรวะ อะไรของมันวะ มีไม่เป็นทางการด้วย มีไม่เป็นทางการด้วย
คุณ568เปลี่ยน
ทีมงานสุดๆทุกคนใช่ครับ
8 โหลดรับฟังเปลี่ยน
เรานอนวันละประมาณ4 ชั่วโมง จริงๆแล้วคนเราต้องนอน8
ตัว 28ขอให้หนึ่งหมายเลขเปลี่ยน
ชั่วโมงใช่ไหม6 ถึง 8 ชั่วโมงนะ เรานอน4 ชั่วโมงแต่ว่าหัวใจเรา มีพลังใจจากทุกคนมีกำลังจากทุกคนครับ
ตัว 38 ขอให้หนึ่งหมายเลขเปลี่ยน
อย่าลืมเอามานะขาตั้งกล้องใช่ครับพรุ่งนี้ผมจะเอาไอ้นี่ตัวเหน็บโทรศัพท์มาก่อน ขาตั้งเนี่ยต้องใช้ตัวเก่าตัวนี้ไปก่อนนะระหว่างงานนี้
45
เดี๋ยวหลังงานก่อนผมหยอดกระปุกแล้วเดี๋ยวผมก็แคะกระปุกตอน อีกเดือนหนึ่งสิ้นเดือนหน้าผมแคะกระปุกก่อนแล้วเดี๋ยวผมซื้อขาตั้งกล้องใหม่ นะมันจะได้ไม่ทำให้ทุกคนเวียนหัว ไม่ทำให้ทุกคนเวียนหัวนะ ที่ยอดเหลือกี่ร่างครับเพิ่งเข้ามา ใครเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวก่อน ใครเพิ่งเข้ามากด หัวใจหน่อย กดหัวใจหน่อย กดหัวใจ
พระ27เปลี่ยน
วูบวาบไปนิดนึงนะครับภาพวูบวาบไปนิดนึงนะ
พระ 9 4 พระนคร2146
ผมอยากให้ทุกคนดูทุกๆโซนอะเรื่องของเรื่องอะ พยายามขยับกล้องให้ทุกคนได้ดูทุกโซนเลย ขออภัยนะ เนี่ย ให้ทุกคนได้ดูทุกโซนเลย เนี่ยมีคนเพิ่งเจอบอกว่าเพิ่งติดตามพี่ยอดมาเพิ่งจะเจอเหมือนกันเอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เราก็เรียกว่าเป็นไอ้นี่นะ ต้องเป็นมีอะไรผูกพันกันเราถึงได้มาเจอกันใช่ไหม ต้องบอกว่าแต่เรายังหากันเจอ ไฟสว่างมากวันนี้แสบตาไหมแสบตาเนี่ยผมหลบให้ดีกว่า เพราะว่าสปอตไลท์มันสว่างทุกวันแหละแต่ว่า ถ้าผมขยับกล้องไปตรงโซนที่สวนกับ สปอตไลท์เนี่ยมันก็ทุกคนจะแสบตา ดูแล้วทุกคนจะเวียนหัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถแมคโครอ่ะรถแมคโครตอนเนี้ย เขาเจาะลงไปข้างล่างแล้วเพราะฉะนั้นมันมีรั้วบัง พอมีรั้วบังเนี่ยทุกคนก็เลย จะไม่ค่อยได้เห็นแต่ยอดของแขน เครนแขนของแบ็คโฮแล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่ารถเขาลงไปเจาะข้างล่างแล้วตอนเนี้ย เสร็จภารกิจพี่ยอดเนี่ยนะ เสร็จภารกิจพี่ยอดมีคิวงานไปที่ไหนต่อครับ ยังไม่รู้เลยครับแต่มีหมายของพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์จะวิ่งนะครับ วิ่งจากสนามเริ่มจากตุปเตมีไปอุบลราชธานี นะ ไม่นะโอ้คุณจุ๋มจิ๋มน่ารักมากเลยคุณจุ๋มจุ๋มน่ารักมากบอกว่าวันไหนไม่ได้ยินเสียงพี่ยอดเหมือนนอนไม่หลับนั่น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  นั่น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  ผมพูดมั่งได้ไหม วันไหนผมไม่ได้เจอทุกคนผมก็ไม่มีพลังอ่ะ <laughs> ได้ไหมผมพูดแบบนี้ได้ไหม วันไหนผมไม่ได้เห็นข้อความของทุกคนนะผมไม่ได้เห็นทุกคนมาจิ้มหัวใจให้อ่ะ ผมไม่มีพลังเลยนี่อ้อนเหมือนพระเอกลิเกเลย จริงๆอะผมตอนนี้โซน A นะ โซน A เนี่ยมันยังพอมีแขนของ เคนให้เห็นอยู่เยอะแต่ว่าถ่ายไปแล้วมันเจอสปอตไลท์สวน ผมก็เลย อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้แล้วกัน โซน C เนี่ยทุกคนจะได้ โซน C ตรงนี้เป็น C ตะวันตกนะ เป็น C ฝั่งตะวันตก จะมีรถ เครื่องจักรหนักยักษ์เหลืองเบอร์16เนี่ยกำลังตั
จำใหม่ผมใหม่เคยพูด
กใส่ ตักปูนนะครับใส่รถบรรทุกเพื่อนำออกไปอีกประตูหนึ่ง
อยู่แล้ว
นะครับตรงนี้
ไป149
ผู้ที่ยืนอยู่บนอาคารคือใครครับ คนที่อยู่บนอาคารเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่คนที่อยู่บนอาคารนะ เป็นเจ้าหน้าที่ทีม sniper เป็นทีมที่สังเกตการมุมสูง เราจะต้องขอกำลังอาสาสมัคร ทุกวันเลยนะครับขึ้นไปส่องกล้องบนนี้ครับ เอากล้องส่องทางไกลเอาขึ้นไปยืนอยู่มุมสูงข้างบนนะครับเนี่ย ที่เห็นอยู่นั่นแหละ ทุกวันเลยเราจะต้องขอคนขึ้นไปยืนส่องกล้องนะครับ ก็จะมีอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูมีเจ้าหน้าที่ของร่วมกตัญญูมีปอเต็กตึงนะครับสลับกันแล้วก็เจ้าหน้าที่จากพี่ๆสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร พี่ๆจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะปภ. แล้วก็ทหารนะครับ กรม กองทัพบก ขึ้นไปอยู่บนนั้นแหละครับทุกวันเลย <laughs> หลายคนตกใจใช่ไหมว่า ใครขึ้นไปยืนบนอาคารลานจอด อ่ะให้ดูตรงนี้ตรงนี้เป็นโซน C เดี๋ยวก่อนนะผมขยับจอ โซน C C ตะวันออกเอ้ยไม่ใช่ C ตะวันตกครับตรงนี้เป็น C ตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ เนี่ยตรงนี้มี1 คัน ลุงยอดเป็นลูกพี่ ของอะไร ลุงยอดเป็นลูกพี่ของนอคืออะไรอะครับ พิมพ์อย่างนี้ผมงงนะพิมพ์อย่างนี้ผมงงนะ พิมพ์อย่างนี้ผมงงนะครับสวัสดีครับนายยอดสวัสดีนะครับพี่ยอดทานยาแก้ไอยัง I love you ได้ครับ I love you แต่โซน A ก็ฉีดน้ำสวยอยู่ตรงนี้นี่ให้ดูโซน A ก่อน โซน A ก็ฉีดน้ำ โซน A ก็ใช้ เจ้าลูปนะ เป็นลูป60เป็นลูปฉีดน้ำแรงดันสูง เป็น robot ฉีดน้ำนะครับเนี่ย robot ฉีดน้ำแรงดันสูง ลูป60ของกองทัพบกเนี่ยเขาฉีดน้ำให้อยู่ทุกคนเห็นไหม จากใต้นครศรีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กินข้าวแล้วไหมกินข้าวแล้วไหมกินข้าวแล้วไหม พี่ยอดมีแฟน ยังป้าข้างบ้านฝากถาม <laughs> เอาป้าถามผมไม่ตอบหรอก <laughs> ถ้าสาวๆถามผมถึงจะตอบป้าข้างบ้านถามผมจะตอบได้ยังไง <laughs> เหลืออีกประมาณกี่ร่างเหลืออีกไม่ถึง10แล้วครับผม ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการนะครับเหลือไม่ถึง10แล้ว เริ่มจากป้าไปก่อนดิ ผมก็คนใต้ครับนั่นนะครับผันพรื้แล้วผันพรื้แล้วครับ ผันพรื้ผมคนกรุงเทพนะครับ ผมไม่ใช่คนใต้นะ ผมคนกรุงเทพ นั่นนะครับผมไม่ใช่คนใต้นะครับผมคนกรุงเทพจริงๆครับ จริงๆนะผมคนกรุงเทพ ร้อยไม้อะ พี่ยอดยังโสดแน่เลยใช่ครับเขาเรียกว่า เป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ครับ <laughs> อย่างนี้ก็โสดนั่นแหละ โสดมากด้วย โสดมากด้วย เด็กสุราษฎร์ธานีพี่ยอดเป็นผู้ใหญ่ของน้องวัน พี่ยอดเป็นพี่ใหญ่ของน้องวันใช่ไหมไม่ใช่ครับผม พี่ใหญ่เนี่ยคือ เป็นหัวหน้าโซนที่เราปฏิบัติการตรงโซนดีเดลต้าโซนซีชาลีนะครับ พี่ใหญ่เนี่ยคือเป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิงบางอ้อแล้วก็เป็นหัวหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติอยู่ที่นี่ครับตรงโซนเนี้ยโซนด้านหน้าเราเนี่ย โซนดีโซนซีอ่ะน้ำหมดแล้วให้ไปตรงนี้เพราะเดี๋ยวมันสปอตไลท์มันส่อง ขออภัยนะวันนี้วูบวาบนิดนึงทุกคนจะได้เห็นภาพแบบ เดี๋ยวหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวานะครับ ทุกคนยังงงมากไหมงงไหม งงกับผมไหม มันหันจอไปนู่นไปนี่เรื่องของเรื่องมันมีสปอตไลท์ครับเดี๋ยวทุกคนจะเวียนหัว แสงไฟกับสายน้ำเป็นภาพสวยมากเลยปนเศร้านะ ตรงนี้เป็นหัวฉีดของอาสาสมัครร่วมกตัญญู แต่มันมีกำแพงเราก็เลยมองไม่เห็นนะครับ เสร็จจากเหตุการณ์นะผมจะไลฟ์สด ภารกิจผมทุกวันนะครับทุกคน แล้วก็ นอกเรื่องด้วยในคืนวันเสาร์ คืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันที่ หรือถ้าทุกคนไม่เบื่อนะครับก็ หรือถ้าทุกคนไม่เบื่อนะ ผมจะไลฟ์สด ร้องเพลงนั่งคุยเล่นที่บ้านผมอะ ถ้าใครไม่เบื่อนะเรามาคุยมาทักทายกันนะครับนะ ถ้าใครไม่เบื่อนะ มากดหัวใจกันนะครับ ใครเคยดูมั่งนะยอดกินข้าวยังเรียบร้อยแล้วครับผมพักออกมาผมมาหาข้าวกินแล้วก็ออกมาหาทุกคนเนี่ยครับ ไม้ป้ายแดงแน่เลย FC เยอะมากลุงยอด FC เยอะเหรอ จริงๆ FC เยอะก็ FC ก็คิดว่าลุงยอด จะมี FC เยอะแต่จริงๆแล้วลุงยอดไม่มีใครเลยนะนี่ <laughs> ลุงยอดไม่มีใครเลยนะลุงยอดเป็นคนของประชาชนนะครับ ลุงยอดเนี่ยเป็นคนของประชาชนทุกคนสามารถ เอาไปใช้งานได้นะครับเอาไปใช้งานเอาไปปู้ยี่ปู้ยำเอาไปอะไรได้นะครับเพราะลุงยอดเป็นคนของประชาชน แกงพุงปลาร้อยคาดนะที่ยอดเยี่ยมใช่ครับ แกงพุงปลานะ แกงพุงปลาลองกินกับอะไรอ่ะ กินกับลูกตอใช่ไหมอ่ะ กินกับลูกตอกินกับลูกเนียงได้ไหมอ่ะ ผมคนกรุงเทพก็เลยไม่ค่อยได้กินนะครับ <laughs> ทองแดงไม้อ่ะทองแดงไม้อ่ะ ฝากเรื่องวิ่งของพี่บินได้เลยเดี๋ยวเราเจอกันครับผมก็พยายามจะ ก็ เดี๋ยวขยับมาตรงนี้ขยับมาตรงนี้ เอาโซนไหนดี ไม่ ไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวก็นะขยับผมขยับจนเดี๋ยวกลัวทุกคนเวียนหัวมากเลย อ่ะมาเฟรมนี้แล้วกันนะ เอาเฟรมนี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวเอาในนี้ด้วย อ่ะ ใน TikTok ด้วย นี่ผมตอนนี้ผมคุมเครื่องอยู่3จอครับเลยงงไปหมดเลย เนี่ยคุมเครื่องอยู่3จอตอนนี้งงไปหมดเลยให้ทุกคน ให้ดูเวียนหัวนิดนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยเอาไอ้ตัวจับมือถืออีกตัวหนึ่งก่อนมาแล้วก็ขาตั้งกล้องมันเสียด้วยมันก็เลยแบบ วูบวาบวูบวาบมันสั่นไปหมดเลย ต่อดองต่อดอง ต่อดอง จริงๆตอดองเนี่ย ตอนเด็กๆชอบซดน้ำตอดองนะ น้ำตอดองมันกินได้ไหมครับสตอดองน้ำมันกินได้ไหมครับจริงๆแล้ว น้ำสตอดอมันกินได้ไหม คนสตูลครับนายยอดนี่คนสตูลต้องพี่หนุ่มเบอร์15พี่หนุ่มเบอร์15มาจอดแล้ว พี่หนุ่มเบอร์15คนสตูลครับเป็นตัวแทนคนสตูลด้วย เดี๋ยวผมจะดูก่อนทุกคนรักผมจริงไหมใน YouTube ผมลงแป๊บหนึ่งใน YouTube ใน YouTube กับในเดี๋ยวรู้เรื่องนะ ใน YouTube กับเดี๋ยวรู้เรื่องผมขออนุญาต สลับเครื่องแป๊บหนึ่งแบตมันหมด ใน YouTube กับเดี๋ยวรู้เรื่องนะ ผมสลับเพจเป็นเพจนคร45แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นใหม่ทุกคน ไปขึ้นที่เพจนคร45ใน YouTube ยังอยู่นะครับถ้าใครอยากดูเดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขึ้นใหม่ครับ อ่ะไป